สวัสดีครับผู้เรียนทุกท่าน พบกับอาจารย์ยอดครับ ดรวชิรสรแสงสุวรรณจากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับสำหรับหลักสูตรนี้นะครับเป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาต่างประเทศ และภาษาท้องถิ่นนะครับ ด้วยความจำเป็นในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาในยุคดิจิทัล เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และสมรรถนะของเด็กด้อยโอกาสในชุมชนเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับหลักสูตรนี้จึงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพัฒนาให้คุณครูได้มีความรู้ในเนื้อหา และวิธีสอนให้ทันตามยุคดิจิทัลนะครับ ซึ่งจะทำให้การศึกษาของเรานั้นมีคุณภาพและมีความยั่งยืนมากขึ้น อีกทั้งสามารถนำความรู้เหล่านี้นะครับไปพัฒนานักเรียนของเรานะครับ ที่อยู่ในชุมชนเมืองเชียงใหม่ ให้เป็นเด็กด้อยโอกาสที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แน่นอนครับหลักสูตรทางด้านการพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษและภาษาท้องถิ่น ถือว่าเป็นหลักสูตรที่มีความสำคัญและจำเป็นสำหรับนักเรียนในกลุ่มนี้เป็นอย่างยิ่งเพราะอาจารย์ยอดก็เลยจะเชิญชวนผู้เรียนทุกคนครับได้มาร่วมกันเรียนรู้ในหลักสูตรนี้นะครับ เพื่อที่สามารถนำไปถ่ายทอดให้กับน้องๆนักเรียนในโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ หลักสูตรการพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาต่างประเทศและภาษาท้องถิ่นนั้น อาจารย์ยอดได้มีโครงสร้างหลักสูตรนะครับ ซึ่งก็จะมีจำนวนชั่วโมงทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมงด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใน ยี่สิบ ชั่วโมงที่ผู้เรียนจะต้องเรียนรู้และก็ฝึกฝนพัฒนาร่วมกับอาจารย์ยอด มีรายละเอียดแต่ละชั่วโมงอย่างไรบ้างนะครับ โดยโครงสร้างหลักสูตรที่อาจารย์ยอดได้ออกแบบขึ้นมานะครับ ใน หนึ่ง ชั่วโมงแรกก็จะเป็นในส่วนของการ orientation หรือว่าการปฐมนิเทศนะครับ จากนั้นเราก็จะมีการอบรมออนไลน์นะครับ เป็น online training จำนวน สาม ชั่วโมงด้วยกัน แล้วก็มี on-site training จำนวน เก้า ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นหลักสูตรของการสื่อสารภาษาอังกฤษ เพราะอาจารย์ยอดเชื่อว่าเราจำเป็นจะต้องฝึกฝนพัฒนากันค่อนข้างเยอะ อาจารย์ยอดก็เลยให้ชั่วโมงของการฝึกฝนอบรม training ที่เป็น on-site มากถึง เก้า ชั่วโมงนะครับ เพื่อผู้เรียนทุกคนจะได้เรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ และก็สามารถสื่อสารได้จริงๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมีการเข้าไปติดตามคุณครูในโรงเรียนนะครับ ผ่านกิจกรรมที่ชื่อว่า On the Job Training จำนวน สี่ ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Symposium ครับ ซึ่งแน่นอนว่าคุณครูทุกท่านนะครับ ผู้เรียนทุกคนทุกหลักสูตรจะได้มาร่วมกิจกรรมในการแลกเปลี่ยนนะครับ เรียนรู้โดยการนำผลงานที่เราได้จากการเรียนรู้ในหลักสูตรนี้และก็หลักสูตรอื่นๆครับ แล้วก็นำมาแบ่งปันให้กับผู้เรียนให้กับคุณครูท่านอื่นๆ ได้ติดตามได้รับชมผลงานที่เราสร้างกันขึ้นมา เพราะแน่นอนครับในหลักสูตรนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผู้เรียนทุกท่านก็จะได้นำผลงานที่ท่านได้เรียนรู้ไปได้นำไปถ่ายทอดไปพัฒนานักเรียนของท่านนะครับ แล้วก็นำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆร่วมวิชาชีพนะครับ ได้ติดตามแลกเปลี่ยนกันในช่วงของการจัดงานซิมโพเซียมนั่นเองนะครับ